นี่คือวิธีการพรวนดินนะครับ ขั้นแรก สับหญ้าออกให้หมด
รอบเลยบ่วะ
รอบเลย
เพื่อให้ต้นอะไรเยอะ
เพื่อให้ต้นหญ้าและวัชพืช ตาย ขั้นที่สอง เตรียมพรวนดินเพื่อใส่ปุ๋ย
Lah lagi ra kim
ขั้นตอนนี้ทำให้ดินร่วนและสามารถทำให้ปุ๋ยเข้ากัน หลังจากนั้นก็ไปนำปุ๋ยมาใส่ แล้วก็พรวนดินอีกรอบ
ขั้นตอนที่สามนี่คือใส่ปุ๋ย ที่เราได้พรวนดินไปได้เรียบร้อยแล้วครับ
นิดเอออะไร
แล้วเราก็พรวนดินซ้ำอีกครับ เพื่อให้ต้นได้เกิดอย่างสวยงาม
Doar tu știi, în minte să-mi fii. Numai cu tine.